พร้อม ศูนย์ศูนย์
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ มาชมการแข่งขันในรอบที่สองครับรอบสิบทีมครับ
เอสปอร์ได้แต้ม
มีลงสมุดทั้งหมดสิบสามทีมในผมรอบนี้เป็นรอบสิบทีมสุดท้ายนะครับ
สำหรับคู่นี้นะคะใครตกทีมนี้นะคะก็ชนะเข้าไปรอในรอบห้าทีมนะคะ
คือเราจับฉลากแบบ ชนกันเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งเสื้อสีแดงนะครับธงมะนาวสดนะครับผมนำทีมโดยอดีตทีมชาติไทยนะครับแต่ตำแหน่งชงนะครับ แบ็กสี่สิบที่เสิร์ฟอยู่ตอนนี้ครับสารวัตรต้นสมพรครับ วันนี้มายืนคู่กับเนี่ยอะไรครับผมสายชงคู่ใจตอนนี้ครับผม อีกหนึ่งคนที่เล่นให้กับสโมสรตำรวจครับสำหรับพี่โยเกิร์ตครับ แล้วก็หน้าขวาทำเป็นพี่ออฟ นะครับ พี่ออฟลพบุรีนะครับ ส่วนทางฝั่งของเบสปอร์ตทีม บี ก็เรียกได้ว่าเต็มทีมเช่นเดียวกันครับสำหรับอดีตทีมชาติ ตะกร้อชายหาดอย่างพี่เทพครับพี่เทพปั้นแตงครับผม ตัวเสิร์ฟแบ็กสี่สิบ หน้าขวาเป็นนัทสระบุรีและหน้าซ้ายเป็นพี่แม็กพิโลกครับ ยกจ่ายมาลูกนี้ครับแล้วก็ท่วมบล็อกครับ
เอสปอร์ได้แต้ม
จังหวะเตะสวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาชมบรรยากาศการแข่งขันในคู่นี้นะครับ ก็น่าจะเป็นหนึ่งคู่ที่น่าจะสู้กันสนุกเลยครับสำหรับ ทางฝั่งของ ทางฝั่งของธงมะนาวสดเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนมีตัวยกทั้งคู่เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีพี่ทุกคนด้วยนะครับผมเปิดเรายกขึ้นมาให้พี่ออฟได้เตะลูกนี้เต็มบล็อกยังไงครับยังได้อยู่ครับพี่โย โอ้เนี่ยครับโยครึ่งรอบครับ
มะนาวสดได้แต้ม
เล่นกับสารวัตรต้น active ต้องดีครับเพราะสารวัตรต้นเองเนี่ยเป็นคนที่ มีวินัยนะครับแล้วก็เวลาการเล่นเนี่ยเรียกได้ว่าดูแกเล่นเนี่ยสนุกครับพี่ต้น สารวัตรต้นสมพรเนี่ยหมายเลขสองนะครับแบ็คของทางฝั่งธงมะนาวสดครับ แต้มเท่าตอนนี้ครับพี่เทพเสิร์ฟเอาเลยครับหลุดออกด้านข้างไปครับ
ธงมะนาวสดได้แต้ม
กลับ มาเป็นลูกนี้เป็นแต้มของทางธงมะนาวสดครับ ก็เหมือนมีตัวยกสองคนเลยครับผมทางฝั่งธงมะนาวสดครับเพราะพี่โยเองก็เป็นตัวยกอยู่แล้วนะครับ พี่ต้นสมพร ก็เป็นตัวยกเช่นเดียวกันนะครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ของพี่เทพเขาตัดหน้าซ้ายมาครับพี่โยตัดหลังเท้าครับแล้วยกกลับมาให้กับพี่ออฟลูกนี้แล้วเตะยัดบล็อกเลยครับ ก็ในรอบแรกเราไม่ได้ดูทีมนี้เล่นนะเพราะทีมนี้ได้บายมานะครับบายเข้ามารอในรอบที่สองเลยนะครับ เอฟ ซี สารวัตรต้นครับผมใครดูแกเล่นครับแกเป็น โอ้โหเป็นนักตะกร้อที่ ยังคือสี่สิบแล้วอะแต่ว่าซ้ายชงแกยังสบายๆเลยยังเล่นได้สบายเลยนะครับพี่ต้นนะครับ ก็ถือว่ายังยืนเป็นหลักให้กับสโมสรตำรวจอยู่นะครับ
สี่สอง
สี่ต่อสองครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับแล้วไปลูกนี้ครับพี่เทพเปิดพี่แม็กยกขึ้นมาให้กับนัทสระบุรีลูกนี้โอ้โหนิดเดียวครับ
เอสปอร์ได้แต้ม
จังหวะเตะลูกนี้ครับผม ช่วงนี้เราก็ จะพยายามให้ทุกคนได้รู้จัก นักกีฬานะครับที่เล่นในประเภทแบ็กสี่สิบคู่หน้าขาวนะครับ ก็คือไม่มีลีกไม่มีทีมชาติไม่มีดีกรีนะแต่ดูฝีเท้าแต่แต่ละคนนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับดูนะครับเนี่ยจังหวะการเตะจ่ายลูกนี้โอ้
โทมนาสดได้แต้ม
กดเยอะไปหน่อยครับนัดลูกนี้ครับ สวัสดีพี่ภาสกรสวัสดีพี่แป๊ะบางพังด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่ชมอยู่ด้วยครับผมอย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
สาม
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อสามขึ้นนำอยู่สองแต้มครับพี่ต้นโอ้พยายามจะเสิร์ฟหลังเท้าตัดมาหน้าซ้ายครับ
เปลี่ยนทรง
ก็ถือว่าเพิ่งเล่นด้วยกันครั้งแรกเลยนะครับ รวมถึงปกติแล้วเนี่ยเราเห็นก็คือพี่ต้นจะเป็นซ้ายชงอยู่แล้วนะครับ สารวัตรต้นสมพรของเรานะครับ
สี่ห้า
สกอร์สี่ต่อห้าครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับพี่ต้นดูครับเนี่ยครับ เสิร์ฟดีแต่ว่าได้เปรียบตรงเป็นตัวยกนี่เลยครับผมจังหวะเกมการรับครับ
โทมนาสดได้แต้ม
ก็เท่ากับว่าแน่นขึ้นไปเข้านึงเลยครับ สองตัวชงจากสโมสรตำรวจครับ ดีครับไอ้สวัสดีครับจานนท์
สี่หก
เปิด ยกขึ้นมาลูกนี้ครับโอ้เอาเลยครับ
โทมนาสดได้แต้ม
พี่ต้นบอกว่าช่วยพี่ล็อกหน่อยนะครับผมเพราะว่าเกมเสิร์ฟอย่างว่าครับไม่ได้เป็นแบ็คอาชีพครับ มันไม่บุก ไม่บุกเท่า ที่เป็นแบ็คคนเป็นแบ็คอาชีพอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่พี่ต้นจะได้มาก็คือเกมรับนั่นเลยครับผม
สี่เจ็ด
สี่ต่อเจ็ดครับเปิดนะพี่ต้นระวังพี่ โอ้โหดู speed เท้าครับลูกนี้ครับ
เบสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนทรง
จังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ครับหาที่ลงไม่ได้ครับก็ต้องเปลี่ยนมาเจาะที่หน้าขวาที่พี่ออฟครับลูกนี้ เพราะว่าโอ้โหมาทางฝั่งหน้าซ้ายแล้วแบ็คเนี่ยเรียกได้ว่าแน่นทั้งคู่ครับสวัสดีครับแอฟสวัสดีครับพี่ สวัสดีพี่ดาชาด้วยครับ
เจ็ดห้า
สกอร์เจ็ดต่อห้าครับยังนำอยู่สองแต้มครับแล้วตัดมาลูกนี้เปิดหลุดครับต้องแก้ไขครับลูกนี้เปิด ยกขึ้นมาให้ได้ขึ้นเตะลูกนี้แล้วแก้ไขได้สวยงามครับ
โทมนาสดได้แต้ม
พี่ต้นนี่เป็นตัวยกที่ชอบเปิดหัวนะครับสังเกตดูปกติตัวยกเนี่ยตามตำแหน่งเองนะครับ น้อยนะที่เขาจะเปิดหัวนะครับส่วนมากชอบเล่นเท้ากันนะครับ แต่พี่ต้นนี่เป็นนักตะกร้อที่เปิดหัวดีคนหนึ่งนะครับ สนามเดิมไหมครับใช่ครับสนามเดิมครับแต่ว่าเราเปลี่ยนฝั่งนะทีแรกเราอยู่ในร่มฝั่งนู้นนะครับตอนนี้เรามาตากแดดนะครับ เพราะว่าแสงมันเปลี่ยนฝั่งนะครับ
แปดห้า
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณกาญจนาสวัสดีคุณศิวะด้วยนะครับเบอร์สามคนลพบุรีไหมครับใช่ครับ ใช่ครับพี่ออฟครับลพบุรีโอ้แล้วเตะฉีกหน้าขวาลูกนี้ครับ
เบสปอร์ตได้แต้ม
ก็เป็นพี่ออฟลพบุรีนะครับ วันนี้มาเตะล็อกให้กับ ทีมธงมะนาวสดนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะสู้กับอีกหนึ่งทีมเต็งจากเบสสปอร์ตทีม B เลยครับ เบสสปอร์ตมาวันนี้ต้องบอกว่ามาแน่นทั้งสองทีมเลยทั้ง A ทั้ง B เลยนะครับ ติดตามพี่แม็ก
แปดหก
ไข่เจียวครับไข่เจียววุ้นเส้นครับผมทีเด็ด หน้าซ้ายชงตอนนี้นะครับเปิดกับพี่เทพ พี่แม็กยกจ่ายขึ้นมาที่หัวเสาแล้วตามไปโอ้ลูกนี้ครับ
ดี เวสปาได้แต้ม
คือเตะไม่หนักนะแต่มันท่วมบล็อกครับ แดดคักแท้สุดยอดครับแดดครับตอนนี้ผมก็แดดแต่ผมนั่งแอบอยู่ หลังหลังรถ <laughs> มันไม่มีมุมครับเดี๋ยวสักพักก็ล่มแล้วครับนี่ก็สามโมงกว่าแล้ว ครับ น้องอ๊อฟงูพันหลัก
เจ็ดแปด
ดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ สกอร์ตามอยู่หนึ่งแต้มแล้วเข้าไปที่พี่ต้นสมพรครับเปิดโอ้โหแล้วไล่ยกเองครับผมบรรจงขึ้นให้ขนาดนี้ครับ ก็ต้องเตะให้แล้วเลยครับ
ได้แต้ม
ดูครับความเร็วของเจ้าตัวครับ ขา จังหวะซอยเท้าเข้าไปเล่นลูกนี่แน่นอนจริงๆครับพี่ต้น มาดูเกมเสิร์ฟของพี่ธีรเทพครับ
เจ็ดเก้า
สกอร์เจ็ดต่อเก้าครับเกมเสิร์ฟพี่เทพบุกกว่าพี่ต้นอยู่แล้วนะครับ เกือบหลังเท้า โอ้โห
เวสปาได้แต้ม
โดนจังหวะตัดหยอดหน้าซ้ายลูกนี้ครับ นี่เลยครับผมแบ็กสี่สิบเนี่ยเกมหยอดนี่เรียกได้ว่าใช้กันเป็นหลักเลยนะครับ อย่างพี่เทพนี่ก็ลูกหยอดนี่ตอนนั้นที่เอาชนะพี่ทีพี่บอลได้ที่งานบางปลาเนี่ยพอลูกหยอดหน้าซ้ายเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับดูนั้นเนียนนะแกเสิร์ฟหยอดเนียนอยู่นะหน้าซ้ายนะครับ
แปด เก้า
นี่ครับพยายามจะเปลี่ยนจังหวะมาลูกนี้ก็จะทวงก็โดนแขนครับแต่จากฝั่งที่ผมมองไม่โดนนะครับ
ธงนาสดได้แต้ม
ไม่โดนนะครับ
ธงนาสดของเวลานอก
ของเวลานอกครับผมพี่แม็ก พี่แม็กมีเปล่าครับซูเปอร์แม็กโคล่าไม่มีเนี่ยขอบคุณดาวสี่สิบห้าดวงจากพี่กิติทัศน์ด้วยครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับดาวที่ส่งมาสนับสนุนเพจตะกร้อสายเลือดนะครับผม ให้แอดมินมีกำลังใจหน่อยนะตากแดดถ่ายนะ ร้อนจัด ทางผู้จัดเชิญมานะครับมีแต่คนบอกว่าผมมาไกลจังเลยครับถ้าไม่ใช่พี่โน้ตชวนผมก็ไม่มานะครับวันนี้พูดตรงนะครับ ถ้าไม่ใช่ประธานสโมสรพิษโลกชวนนะพี่โน้ตแก คือเป็นรุ่นพี่ที่นับถือแล้วก็แกช่วยสลับ ช่วยหลายอย่างนะผมเองก็ช่วย มีอะไรที่ผมโปรโมทโปรโมทอะไรช่วยได้ก็ยินดีเนี่ย ส่วนพี่โน้ตเองเนี่ยแกช่วยอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักแล้วมาถึงก็ดูแลนะเมื่อวานนี้ก็พาไปทานข้าวนะครับ แล้วก็ไปนอนที่บ้านนะครับประธานสโมสรนะครับพี่โก นะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับว่าคู่นี้ใครจะเข้าวินครับ สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับผมตอนนี้ชมตะกร้ออยู่ที่บึงชัยนามนะครับผม อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เดินทางไกลมา หลายโลเหมือนกันนะครับ
น่ารัก
เอาเลยครับผม เตะที่ไหนพี่อยู่พิษณุโลกครับผม น้องออฟลพบุรีฉายางูพันหลักแห่งสวนราชาครับโอ้ครับขอบคุณครับเอด้าเห็นสมพรเห็นต้นสมพรเบสปอร์ตทีมชาติเล่นให้
สิบ แปด
เต้แม็กมาไหมไม่มาครับผม ยกลูกนี้โอ้
ธงนาสดได้แต้ม
พี่แม็กลูกนี้พยายามจะยกให้ช็อตครับแต่ลูกมันไกลครับทำให้นัดเองเนี่ยเล่นไม่ได้ครับลูกนี้ครับนัทสระบุรีครับ ขอบคุณครับแอดมินถ่ายให้ยันแมทชิงนะครับผมจัดไปนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับเตะอยู่ไหนครับเตะอยู่พิษโลกครับพี่ กลับมาเข้าสู่เกมการแข่งขันครับสิบเอ็ดต่อแปดครับ
สิบเอ็ดแปด
ดูจังหวะเสิร์ฟโอ้พยายามจะตัดครับลูกนี้ครับ
เบสปอร์ตได้แต้ม
นี่เลยครับถึงแม้ว่าเกมเสิร์ฟจะไม่ได้บุกมากนะแต่ว่าได้เกมรับนะครับ คือเน้นที่เกมรับเป็นหลักเลยนะธงมะนาวสดนะครับ
สิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้าครับยังนำอยู่สองแต้มครับแล้วตัดมาพิเทพเปิดโอ้แล้วโดนลูกปั่นครับมีอาการครับโอ้แล้วเตะหลุดเลยครับลูกนี้ครับ
ธงนาสดได้แต้มเปลี่ยนทรง
พี่ต้นเสิร์ฟไม่หนักนะแต่ลูกมันเป็นปั่นหลังเท้านะครับเป็นตัดๆนะครับ ถ้ารับไม่เต็มเท้าเนี่ยเสียแบบลูกเมื่อสักครู่นี้เลยครับผม ต้นสมพรขาสั้นไปหน่อย ฝั่ง นั่งเตะท่วมดีจังครับโอ้โหเตะดีครับ นัทสระบุรีก็เรียกได้ว่า เป็นตัวเตะขาวที่
เก้าสิบสอง
ฝีเท้าระดับต้นๆเหมือนกันเลยครับ อ๋อครับ
ลูกออกธงนาสดได้แต้ม
ยาวเลยครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของพี่เทพครับต้องออกเกมเสิร์ฟได้มากกว่านี้ครับพี่เทพ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าไปเสียจังหวะเกมรับกันหลายแต้มเหมือนกันครับสำหรับ เบสปอร์ตทีม บี ครับ
เก้าสิบสาม
เก้าต่อสิบสามครับ ธีรเทพปั่นแต่งครับแล้วปั่นมาลูกนี้พี่ต้นสมพรเปิดแล้วหลุดออกมาด้านหลังครับแต่ยังยกกลับเข้าไปแล้วไกลหน่อยๆโอ้ลูกนี้ครับแต่ก็เตะท่วมบล็อกครับพี่อ๊อฟ สวัสดีครับแม่ดาสวัสดีครับพี่ สวัสดีพี่บ้านเจ้าพญาวานอนนะครับผม เมื่อวานนี้
แต้มเกม
ไก่คู่เอกชนกันที่ร้อยเอ็ดเสียยันพิษณุโลกเลยนะครับ
เก้า
โอ้แล้วหลุดออกด้านหลังไปครับ
ธงนาสดได้แต้ม เกม
เซตแรกเป็นของธงมะนาวสดครับผมที่เอาชนะไปได้ครับ ต้องมาดูเลยครับว่าในเซตที่สอง ในเซตที่สองจะเป็นยังไงครับยังมีสำรองอีกหนึ่งคนนะสำหรับพี่จักรนะครับ จักรพันธ์นะครับพี่จักรชัยภูมินะครับถ้าใครรู้จักนะครับ พี่บอลวิธีมาหรือเปล่าครับมาครับผมพี่บอลวิธีเล่นให้กับเบสสปอร์ตทีม A นะครับ เซตที่เท่าไหร่ครับผมเมื่อสักครู่ที่เราชมไปเซตที่หนึ่งเนี่ยกำลังจะลงแข่งการแข่งขันต่อในเซตที่สองนะครับ เดี๋ยวต้องมาชมนะครับว่าในเซตที่สองเนี่ยทางเบสสปอร์ตทีม B เนี่ยจะพลิกกลับมาจะเอาชนะได้ไหมนะครับเราจะได้ชมกันในเซตที่สามนะครับไหนๆก็ได้ชมแล้วนะครับขออนุญาตได้ชมกันแบบเต็มอิ่มนิดนึงนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าใครจะ donate ดาวก็ยินดีมากๆนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ล้างเท้าหน่อยๆคือแต่พี่ต้น <laughs> พี่เล็ก ที่เด็ดได้ครับพี่ต้นไหมพี่เล็ก
หมดเวลาพัก